10 ข้อที่ควรระวังในการทำงานญี่ปุ่นมีอะไรบ้างนะคะ อันแรก ต้องอ่านบรรยากาศรอบข้างให้ออกนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาพูดว่าคูคิโอโยมุ คูคิแปลว่าอากาศ โยมุแปลว่าการอ่าน อ่านอากาศหมายถึงการอ่านบรรยากาศข้างๆ คำนี้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นแท้ๆเลย หมายความว่าไง ถ้าเปรียบเทียบกับภาษาไทยเนี่ย พี่คิดว่ามันน่าจะเหมือนกับคำว่ากาลเทศะ เช่น เวลาที่หัวหน้าทำงานยุ่งมากเลยใช่ไหมคะ แต่เราดันไปเบิกอยู่ดีๆเราดันเดินไปบอกเขาว่า หัวหน้าคะ ขอโทษนะคะ พรุ่งนี้จะขอลาหยุด แล้วคือเหมือนแบบอ้าวหัวหน้ากำลังยุ่งอยู่อย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่เวลาที่ดีนะคะ ที่จะไปคุยเรื่องขอลาหยุดกับหัวหน้าในตอนนี้นะคะ เหมือนกับเราควรจะรู้ว่าเวลาไหนเราควรจะเข้าหา คน อื่น หรือว่าเวลาไหนควรจะเก็บไว้คุยเรื่องนี้ทีหลังเนาะ มันก็คือการวางตัวให้ถูกกาลเทศะนั่นเองนะคะ ซึ่งคนที่ไม่รู้จักเวลาในการ เข้าหา อีกฝ่ายเนี่ย เขาอาจจะโดนมองได้ว่าเป็นคนที่คูคิโยเมไนนะคะ คูคิโยเมไน โยเมไนแปลว่าไม่สามารถอ่านได้ คือคนที่อ่านบรรยากาศรอบข้างไม่ออกนะคะ มันก็จะ ดูแย่นั่นเอง เราก็จะดูแย่อยู่นะคะ อันนี้ให้จำไว้ บางทีเขาจะพูดคำว่าคูคิโอโยมุอะไรเงี้ย นะคะข้อ2 ถูกต้องสำคัญกว่ารวดเร็ว หมายความว่าไง คนญี่ปุ่นเนี่ย ต่อให้จะทำงานเร็วเสร็จเร็วขนาดไหนเนี่ย แต่ถ้างานนั้นทำออกมาแล้วมีแต่ความผิดพลาด หรือว่าทำงานพลาด เพราะว่าทำงานเร็วเกินไป เขาไม่ถือว่าเป็นการทำงานที่เป็นมืออาชีพนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้น เรื่องความถูกต้องมากกว่าความรวดเร็วในการทำงานนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย ต่อให้เราทำงานเสร็จเร็วแต่งานเรามีแต่ข้อผิดพลาดเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมทำงานหละหลวม แล้วถ้าเราทำงานผิดบ่อยๆนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่อยากร่วมงานกับเรา เพราะว่าเราอาจจะแบบเป็นคนทำงานไม่รอบคอบเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานก่อนจะส่งงานใครนะคะ ให้เราตรวจทานความถูกต้องให้ดีก่อน อย่าเพิ่งรีบนะคะ ถ้ารีบไปแล้วผิดเนี่ย มันต้องมาแก้ทีหลังเนาะ มันจะไม่ work นะคะ ข้อ3 พกสมุดจดติดตัวไว้ด้วยนะคะ อย่างที่พี่เคยพูดไปเรื่องการฟัง คนญี่ปุ่นเนี่ย เวลาเริ่มเรียนรู้ใหม่ๆ จะต้องพกสมุดติดตัวไว้ เวลารุ่นพี่สอนงานใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะช่วยเตือนความจำเราเนาะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ต้องทำ นะคะ แล้วก็ พยายามแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเราในการจะเรียนรู้งานนะคะ อย่าไปถามเขาบ่อยๆ ในเรื่องที่เขาพูดซ้ำๆนะ มันจะดูไม่ดีนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าแบบแค่กับการทำงานของคนญี่ปุ่นนะ คนไทยก็ไม่โอเคเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ แนะนำเลยเนาะสำคัญมากนะคะ พกสมุดจดตลอดเวลานะคะ ข้อ 4 ฝึกพูดปฏิเสธในเรื่องที่ทำไม่ได้ หมายความว่าไง ทำไมเราปฏิเสธเรื่องที่ทำไม่ได้แล้วมันจะดูว่าเราไม่พยายามหรือเปล่านะ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกนะคะ คือเราต้องลองทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ดูก่อน แต่ในข้อ 4 เนี่ยพี่จะหมายถึงว่ากรณีที่เราทำงานไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราเริ่มชินกับงานเนี่ย เจ้านายหรือรุ่นพี่ก็จะเอางานมาให้มากขึ้น เพราะว่าเราเริ่มทำงานได้แล้วใช่ไหม ทีนี้ถ้าเรายุ่งมากๆ แล้วมีคนมาให้งานเราทำแล้วบอกว่า งานนี้เสร็จทันพรุ่งนี้ไหม ขอพรุ่งนี้นะคะ ถ้าเราคิดว่าเราประเมินดูงานในมือเราแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะเสร็จทันนะคะ ก็ให้ตอบปฏิเสธเขาไปแบบสุภาพนะคะ บอกว่าแบบขอโทษด้วยนะคะ แบบวันนี้เนี่ยมีงานอื่นที่ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ ก็เลยรับงานนี้ไม่ได้นะคะ แล้วเราอาจจะเสนอทางเลือกเขาไปบอกว่า ถ้าอย่างนั้นงานนี้ส่งมะรืนได้ไหมนะคะ คือถ้าเราคิดว่ามันไม่ทันให้ตอบปฏิเสธไปเลย อย่าไปรับปากงานเขามาแล้ว เราไม่สามารถทำให้เสร็จ ตามที่สัญญาได้นะคะ มันจะดูไม่ดีเนาะ การที่เรา ปฏิเสธแบบนี้นะคะทำให้หัวหน้าเนี่ยเขามองว่าเรามีทักษะในการบริหารงานที่ดีได้ คือเรารู้ว่างานตัวเองมีอะไรบ้าง แล้วเราทำเสร็จ ตอนไหนนะคะ เราสามารถรับงานเพิ่มได้ไหม อันนี้ให้คุยตรงๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่เข้าใจผิดเนาะ นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นการบริหารจัดการงานของตัวเองด้วยนะคะ เราก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ ข้อ 5 งานตัวเองควรทำด้วยตัวเองจนถึงขั้นตอนสุดท้าย หมายความว่าไง คนญี่ปุ่นเนี่ยจะสอนเด็กใหม่ทุกคนว่างานของตัวเองนะคะ ควรทำด้วยตัวเองจนจบ นะคะ เหมือนกับการพึ่งตัวเอง ไม่ไปเบียดเบียน ไม่ไปเบียดเบียน เบียดเบียน รบกวนผู้อื่นนะคะ แต่มันก็ต้องมีบ้างแหละเวลาที่เรายุ่งมากๆหรือว่าเราทำไม่ทันเราก็ต้องให้คนอื่นช่วยใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยเวลาเขามาช่วยเราเนี่ย เราก็ยังต้องนึกอยู่นะว่างานที่เขามาช่วยเนี่ยมันเป็นงานของเราตั้งแต่แรก เราอย่าคิดว่าเขามาช่วยเราแล้วเราก็โยนงานให้เขาเลย อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็คือ ถ้าคิดแบบนี้เป็นวิธีที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นคืองานของเราเนี่ยมันก็ยังเป็นความรับผิดชอบของเราอยู่ดี ต่อให้มีคนมาช่วยเราเนี่ย เราต้องระลึกอยู่เสมอว่า เอ้ยงานนี้มันงานเรานะ เราไม่ควรให้เขาทำทั้งหมดนะคะ อ่ะข้อ 6 ฝึกตัวเองให้ชินดีกว่าเรียนรู้อย่างเดียว หมายความว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่พี่บอกไปคือควรหัดเริ่มทำงานด้วยตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่ารอให้คนอื่นมาสอนงาน เราทั้งหมดเนาะ คือถ้าเรารอให้คนอื่นมาสอนงานเราอย่างเดียว โดยที่เราไม่รู้จักเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนเนี่ย เราก็จะไม่เข้าใจงานที่ทำนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นถือว่าการที่ลองทำงานด้วยตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น แล้วถ้าเราลองแล้วเนี่ย จุดไหนที่เราทำไม่ได้หรือว่าเราไม่เข้าใจเนี่ย เราก็สามารถไปปรึกษารุ่นพี่หรือหัวหน้าได้นะคะ แบบนี้เนี่ยจะทำให้เขามองว่าเราเนี่ยมีความพยายามในการทำงานเนาะ ข้อ 7 อันนี้มาอีกแล้วนะคะโฮเลนโซอย่างที่พี่บอกก็คือสำคัญมากในการทำงานของญี่ปุ่น นะคะ โฮเลนโซอย่าลืมว่า จะต้องมีความอะไรคะเรียบง่ายใช่ไหม ถูกต้องสั้นกระชับนะคะ เพื่อที่จะทำให้การสื่อสารเราเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะ อ่ะต่อไปข้อ 8 เรื่องไม่ดีในบริษัทไม่ควรเอาไปเล่าต่อข้างนอก คนนี้ซีเรียสมากนะคะ อย่าว่าแต่คนญี่ปุ่นเลยคนไทยก็ไม่ควรทำนะจริงๆแล้วเช่นในรถบัสรถไฟหรือร้านอาหาร เวลาเราพูดเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับบริษัทใช่ไหมคะคนรอบข้างเราเนี่ยเขาอาจจะได้ยินแล้วเอาไปพูดต่อได้ เราไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นใครเนาะหรือ การนินทาเจ้านายอย่างเงี้ยสมมติเราไปคาเฟ่ไปนั่งเลิกงานเสร็จไปนั่งคาเฟ่กันนะโอ้วันนี้นายแบบดุมากบ่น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 ให้เพื่อนฟัง แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าโต๊ะข้างๆเนี่ยเป็นคนแผนกอื่นอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่เคยเจอ ปรากฏเขาเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเจ้านายเรา เราก็เกมเลยนะคะ งานเข้านะ อันนี้บอกเลยว่าระวังนะคะ ถ้าจะแบบจะคุยแนะนำแบบเรื่องงานหรือส่วนตัวอะไรเงี้ยอย่าคุยดีกว่า เพราะเราไม่รู้ว่าเพื่อนร่วมงานเชื่อใจได้ไหม แต่ถ้ามันแบบเฮ้ยเรามั่นใจว่าเพื่อนคนเนี้ยเพื่อนสนิทในที่ทำงานเราจริงๆ ก็หาที่คุยกัน2 ต่อ 2แล้วกันนะอย่าไปแบบคุยในที่สาธารณะนะคะ ข้อ 9 ใส่ใจผู้อาวุโสเวลาอยู่ในที่รับประทานอาหารหมายความว่าไง คนญี่ปุ่นนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความอาวุโสในที่ทำงานหมายถึงรุ่นน้องต้องเคารพรุ่นพี่ลูกน้องต้องเคารพเจ้านายค่ะ คล้ายๆคนไทยไหมคนไทยก็เหมือนกันนะแต่ของญี่ปุ่นอาจจะเคร่งกว่านะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีกฎเกณฑ์เยอะนะคะแม้กระทั่งการไปดื่มกิน หลังเลิกงาน ซึ่งคนญี่ปุ่นจะเรียกว่าโนมิไค ไม่แน่ใจว่าน้องๆเคยได้ยินคำว่าโนมิไคหรือเปล่าคะ โนมิไคเนี่ย มันก็จะมีกฎเยอะมากนะคะ ในการที่รุ่นพี่ ขอโทษค่ะรุ่นน้องต้องดูแลรุ่นพี่หรือเจ้านายที่เราไปดื่มกินด้วยกัน เช่น คนที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง จะต้อง นั่งใกล้ สมมุติว่าเราไปดื่มโนมิไคใช่ไหมเราก็จองห้อง private ไป คนที่เป็นรุ่นน้องเนี่ยต้องนั่งใกล้ประตูนะคะ เพราะว่าจะคอย ดีลกับพนักงานเสิร์ฟเพื่อสั่งอาหาร แล้วก็สั่งเครื่องดื่มให้รุ่นพี่กับเจ้านาย แล้วก็ต้องคอยสังเกตนะเวลากินอาหาร คอยสังเกตว่าแก้วเหล้าของรุ่นพี่หรือเจ้านายเนี่ยจะหมดหรือยัง ถ้ามันจะหมดแล้วต้องรีบสั่งมาเพิ่มนะคะ ไม่ให้แก้วเขามันพร่องนะคะ เดี๋ยวเขาจะแบบดื่มไปแล้วแบบ หมดสนุกได้ว่าอ้าวเหล้าหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รุ่นพี่เนี่ย หรือเจ้านายนะคะ ต้องตักอาหารก่อน เราถึงจะตักได้ คือแค่ฟังก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมแบบหัวอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยคนไทยอาจจะไม่มีเยอะขนาดนี้มาถึงอะนั่งรวมโต๊ะพูดอะไรสักนิดหน่อยก็กินกินเฮฮาแต่คนญี่ปุ่นทำไมดูพิธีรีตองเยอะ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่ พวกเราที่คิดนะ คนญี่ปุ่นเด็กจบใหม่ก็คิดนะคะ แบบทุกคนเลี่ยงที่จะไปโนมิไคเนาะเพราะว่ามันไม่ได้แบบได้รับความสนุกสนานอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปดูแลเจ้านายรุ่นพี่เนาะแทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ แต่น้องๆรู้ไหมคะว่าคนญี่ปุ่นเวลาทำงานเขาไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันนะ เพราะฉะนั้นการไปโนมิไคเนี่ย เป็นการคุย กับคนในที่ทำงานที่ไม่ใช่เรื่องงาน เป็นการที่เราจะได้รู้จักหรือสนิทเขามากขึ้นนะคะโนมิไคเป็นวิธีที่คนญี่ปุ่นเนี่ยใช้รู้จักเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายนะคะเขาจะไม่เรียนรู้เพื่อนร่วมงานกับเจ้านายว่าเป็นคนยังไงในการทำในที่ทำงานนะเขาจะไปเรียนรู้กันที่การไปโนมิไคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคนมาชวนเราตอนเราไปทำงานญี่ปุ่นเนี่ยพี่แนะนำว่าไม่ต้องปฏิเสธแต่ก็ไปนะคะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะเคร่งเรื่องโนมิไค ว่าจะต้องทำแบบนี้ต้องดูแลเขาขนาดนี้อะไรเงี้ย คือถ้ายิ่งเราเป็นคนต่างชาตินะคะอันนี้ไม่ผิดเลยถ้าเราไม่รู้แต่ถ้าเรารู้ มันก็จะทำให้คนญี่ปุ่นเขาเอ็นดูเรามากขึ้นว่าเอ้ยเราสนใจวัฒนธรรมเขานะเราสนใจที่จะเข้าหาเขานะคะที่แนะนำว่าถ้าเราโดนชวนไปโนมิไคเนี่ยให้ตอบรับไปแล้วก็ให้เรา enjoy ไปกับเขา นะคะแค่เราต้องวางตัวให้เหมาะสมเท่านั้นเอง แต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปเมาแอนะคะถ้าเราไปเมามากแล้วแบบ ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคนที่ต้องดูแลเราเนี่ยคือรุ่นพี่และเจ้านายนะอันนี้ก็จะดูไม่ดีนะคะเพราะว่าการที่ให้เจ้านายมาดูแลเรามันก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เนาะนะคะ ก็คือดื่มพอดีพอดีนะคะ enjoy ไปกับการพูดคุยอย่างนี้ก็น่าจะดีที่สุด แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะอย่าลืมความรู้สึกในตอนทำงานแรกๆหมายความว่าไงคนเราเวลาทำงานไปเรื่อยๆเราจะเริ่มชินใช่ไหมจะเริ่มมีความหละหลวมมากขึ้นในการทำงาน นะคะคนญี่ปุ่นเขาจะมีคำพูดว่าเราไม่ควรลืมความรู้สึกที่เริ่มทำงานใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นน้องๆลองนึกดูว่าตอนที่เราเริ่มเรียนคลาสที่โรงเรียนเนี่ย อย่างพวกวิชาพยาบาลใช่ไหมคะ ตอนแรกเราไม่มีความรู้เลยเราก็ตั้งใจเรียนมาก ใส่ใจกับการเรียนนะคะ แล้วก็มีความนอบน้อมถ่อมตนต่ออาจารย์ใช่ไหมคะ แต่พอเวลาเราผ่านไปเนี่ย เราเริ่มรู้มากขึ้นละ เราอาจจะหลงลืมความตั้งใจของเรา ในตอนแรกไป ทำให้เกิดแบบมีอีโก้บ้าง ประมาทบ้าง ไม่ระวังบ้างละนะคะ แต่ว่าถ้าเรา พยายามเตือนตัวเองตลอดเวลาเนี่ย ว่าเราจะต้องเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วนะ ก็คือมีอะไรเปิดรับ เรื่องใหม่ๆนะคะ เราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นคนนอบน้อมที่มีแต่คนอยากทำงานด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็น เคล็ดลับนะคะ ข้อควรระวัง 10 ข้อที่คนญี่ปุ่นนะคะ ใช้ในการทำงาน